ครับ
ค่ะก็ฉลองชัยวันนี้จริงๆด้วยนะคะที่
มีคนเขายกให้เป็นพ่อมด
<laughs>
เขาบอกว่าทำนายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม่นมากว่าสัปดาห์นี้หุ้นจะขึ้นโดยไม่มีเหตุผลนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆมีนะครับ
อืม
เป็นเหตุผลที่เป็นปกตินะ
ค่ะ
ที่ทุกปีหุ้นจะต้องขึ้นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ถามว่าคือวันอะไรนะวัน breakout นะฮะ
ค่ะ
ความหมายก็คือเป็นวันซื้อของวันสุดท้ายของเจ้า
ค่ะ
นะครับ เจ้าที่ใหญ่สุดในตลาดเนี่ยเขาซื้อของวันนี้วันสุดท้ายเขาซื้อมาตลอดพร้อมๆกับเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วที่เราแนะนำให้ซื้อเนี่ยเซ็ตอยู่ที่ 1,281 นะฮะเพราะนั้นตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมัน46 จุดแล้วนะ
ค่ะ
เยอะนะครับ
เยอะค่ะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ต้องซื้อหุ้นให้เสร็จนะฮะส่วนหุ้นที่ซื้อก็เป็นหุ้น Big Cap เท่านั้นนะครับเพราะนั้นถ้าใครเล่นหุ้นตัวเล็กๆมาเนี่ยก็ต้องไ
รอ
ปดูตัวเองนะจะรอก็รอหรือว่าจะออกก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วที่ Big Cap ก่อนก็ได้
อ๋อสวิตช์ออกไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่นะฮะ สวิตช์ตัวไปเลยเข้ามาเลยนะฮะ
อ่ะ
Big Cap ที่เราแนะนำนะครับ
โละทิ้งให้หมดเข้าท็อปกันเลยนะคะ
Big Cap ที่เราแนะนำเนี่ยก็คือแบงก์ใหญ่นะฮะแบงก์เล็กนี่หมายถึงว่าอย่าง
<laughs> ค่ะ อ๋อแบงค์ใช่ไหมกลุ่มแบงค์
T-Cap Tisco KK เนี่ยขอก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
รอก่อนนะครับก็จะเป็นแบงก์ใหญ่ก็จะเป็น4แบงก์นะครับ BBL Kbank SCB KTB นะครับเท่านั้นนะครับจะขึ้นนะครับ3ตัวแรกนี่ชัวร์
ค่ะ
KTB เนี่ยก็ตามๆไปนะฮะ
KTB ก็มาแล้วนะเมื่อเช้า
ก็มาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ของก็เรียกไม่มีมอะไรนะมอกร ครับค้ำประกันนะฮะ
ค้ำประกัน
แต่3ตัวนั้นมีแน่นะครับ
ค่ะสามตัวคือ KBank BBL แล้วก็ SCB ค่ะ
SCB เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมมันมีนะฮะ
ค่ะ
ส่วน Big Cap อีกส่วนหนึ่งก็คือในกลุ่มของสื่อสารที่เราบอกเมื่อวานขายไปก่อนนะครับ
ค่ะ
Advance ขึ้นมา215ต้องซื้อคืนนะครับ
ค่ะ
DTAC ก็ต้องซื้อแล้วถือแล้วพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วน ในกลุ่มที่ดินนะครับก็จะมีเด่นก็ เห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วนะครับเพิ่ม Q House ไปตัวก็ได้นะครับ QS นะครับ LPN AP พวกนี้ใช่หมดนะครับ สุภลัยนะครับพวกนี้ใช่หมดนะฮะตัวเด่นสุดของเราก็คือ
ค่ะ
CPN
CPN ค่ะ
CPN นี่ก็เป็นตัวที่เราแนะนำจากสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ สัปดาห์นี้ก็ขึ้นได้ดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน โรงพยาบาลนะครับ BGS นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าฮอตนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมนะฮะ
ค่ะ
ใน Big Cap ทั้งหมดเนี่ยถามว่าเหตุผลที่หุ้นขึ้นมาเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าในวันที่30ที่เราเคยบอกแล้วนะครับว่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
MFCI ที่ต้องซื้อหุ้นให้เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
จะมีหุ้น4ตัวนะครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาแล้วก็รู้ว่า AOT นะครับ Makro นะครับ
ค่ะ
CPN นะครับอีกตัวจำได้ไหมครับอะไร มี4ตัวนะฮะที่จะต้องซื้อให้เสร็จวันนี้นะฮะ
เดี๋ยวนะ MSCI ใช่ไหมคะ
ใช่4ตัว
ตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะ สิริเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่มีสิริฮะCPN BGS นะครับ AOT
ค่ะ
อีกตัวช่างมันเดี๋ยวนึกออกแล้วค่อยบอก นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็วันนี้เขาต้องซื้อให้เสร็จเพราะเราจะเห็นว่าวันนี้หุ้น4ตัวเนี่ยจะขึ้นแรงมากในช่วงเช้า
ค่ะอืมใช่ใช่ต้องซื้อวันนี้ให้เสร็จนะ
นะครับ ใช่นะฮะเราพูดตรงๆนะแล้วหุ้นที่จะต้องซื้อต่อไปที่มันจะขึ้นเนี่ยนะครับทุกปีมันต้องเป็นแบบนี้คือหุ้นเทมาเซก
ค่ะ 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 เทมาเซกทินทัช
ที่เอ่ยไปเมื่อกี้น่ะใช่ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในหุ้น MFCI เนี่ยพอเขาซื้อเสร็จเขาก็จะเอาหุ้นเนี่ยไปแช่แข็งไว้
โอ้บวกแรง
เพราะฉะนั้นฟันโฟเนี่ยไอสภาพคล่องมันก็จะไม่มี
ค่ะ
จนถึงเดือนกุมภาพันธ์หน้าเขาถึงจะบอกว่าเขาจะทำไงกับหุ้นพวกนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆปีสิ้นปีเทมาเซกเขาจะต้องมาทำรายการของเขา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้หุ้นBGS เนี่ยมันจะขึ้นได้ดีนะฮะส่วนเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็มีแต้มต่อที่เขาเปิดโครงการเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อหุ้นเขาถูกไปแช่แข็งอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเล่นไปเท่าไหร่ก็ได้อีก
ค่ะ
นะครับตัวเซ็นทรัลพัฒนานะครับ
ค่ะ
มันก็จะขึ้นไปส่วนแมคโครนะครับ เราก็ไม่มีความเห็นนะฮะ
ค่ะ
กับ AOT
ค่ะ
สองตัวนี้ก็แล้วแต่ใครจะเล่นก็เล่นไปนะฮะแต่ไม่มีตัวช่วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หมายถึงว่ามันก็จะอาจจะขึ้นไม่ดีขึ้นขึ้นลงลงนะครับจนถึงกุมภาหน้า
อ๋อค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหลืออีกกลุ่มหนึ่งที่เราบอกว่า วันนี้ประกาศมาราคาเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูคือปตท.กับสผ.ใช่ไหมครับซึ่งบอกไว้ในเทปเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
วันนี้พอประกาศราคาจองมา142ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้น
พุ่งเลย 6 บาท
นะครับ บิ๊กแคปในกลุ่มปตท.เนี่ยก็จะขึ้นถึงวันที่6นะฮะ
ขึ้นถึงวันที่6
ก็จะมี GC นะฮะท็อป2ตัวอีก2ตัวนะครับอันนี้ก็เป็น Big Cap ทั้งหมดถ้าใครไม่รู้ว่า Big Cap คือหุ้นอะไรก็เท่าที่พูดมาเนี่ยจดเอาเองนะฮะ
ค่ะ
หุ้นจะขึ้นต่อไปนะครับ
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ของ ความเป็นอภิมหามงคลของคนไทยนะฮะ
ค่ะ
ทุกปีเนี่ย หุ้นเนี่ยไม่เคยลง
ค่ะ
ผมสรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าจะขึ้นมากหรือขึ้นน้อย
อืม ค่ะ
พอเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วนะครับผมต้องบอกหุ้นขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุผลฮะไม่ใช่ไม่มีนะครับ
อือฮึ อือฮึ
คือในหลวงของเราเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
คนทั้งโลกเขายอมรับนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย สัปดาห์หน้าหุ้นขึ้นต่อ
ค่ะ
นะครับเป็นมงคลนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วสัปดาห์ต่อไปก็อาจจะมีการปรับฐานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะ ซึมๆไปนะฮะจนถึงสิ้นปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนมกรานะฮะพูดแค่นี้พอนะครับเพราะเดี๋ยวไม่มีใครฟังรายการต่อ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฟังวันนี้แล้วหยุดฟังเลย
ค่ะ
นะครับ <laughs> เราไปพูดต่อแล้วกันนะครับ ก็ทำตามนี้นะฮะ
ค่ะ ทีนี้ CPN นี้ถ้าหากนักลงทุนที่ถือครองไว้ประมาณบริเวณ 70 บาทนะคะ
ถือยาวฮะ
ยังจะปล่อยถือกำไรไปเรื่อย
คือมีสองวิธีคือเราถือยาวตาม MFCI
ๆ ค่ะ ค่ะ
เราเล่นตามเขาเราก็ถือไปมันจะลงมา75อะไรเนี่ยเราไม่ต้องสนใจแล้วเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเปิดอีก3วันนี้เปิดที่ลำปางนะครับ
ค่ะ ค่ะ เซ็นทรัลที่ลำปางค่ะ
เปิดวันนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเปิดอีก3แห่ง
ค่ะ
ที่สมุย นะครับ ที่สมุยที่ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ แล้วอีกปีหนึ่งปีหน้าเปิด4นะครับ แล้วปี57เปิดอีก3แห่ง3แห่งนี้จะมีระยองด้วยนะฮะ
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็จะเปิดแล้วก็จะมีที่มาเลเซียแห่ง
อ๋อต่างประเทศบุก
ต่างประเทศจะเปิดปีหน้าด้วยนะครับ
อาเซียน
เป็นสาขาใหญ่นะฮะที่มาเลเซียนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีบางใหญ่เนี่ยจะใหญ่เท่ากับเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะฮะ
ค่ะ
บางใหญ่โครงการบางใหญ่ที่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับเปิดปี57เนี่ยนะครับ
อืม คอมเพล็กซ์ค่ะ ค่ะ
ใหญ่มากนะครับ100ไร่
อือฮึ
ใหญ่มากใหญ่เท่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เป็นโครงการระดับหมื่นล้านนะฮะ
อืม
เพราะนั้นเราก็จะถือไว้ก็ได้นะถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับ แต่ถ้าเราเป็นนักกำไรเดี๋ยวก็เล่นตามผมไปก็ได้นะเดี๋ยวเราก็จะบอกตรงนี้สัญญาณให้ขายตรงนี้ให้ซื้อนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็คือเล่นสั้นแต่ถือยาวนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ทิ้งมันนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนปตท.ก็มาตามนัดนะครับ
ค่ะ
ถึงวันที่6ก็ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะ
วันที่6ธันวาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ทั้งสผ.ด้วยนะฮะ
อืม
ขึ้นเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับแต่เล่นประมาณถึงประมาณวันนั้นนะฮะ
ค่ะ
หุ้นก็หมดแล้วนะฮะก็ส่วนหุ้นที่เป็นหุ้นที่เป็น medium cap อะไรเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะขึ้นหมด
ช่วงที่ตลาดพักตัวในสัปดาห์ต่อไป
ค่ะ
สัปดาห์ไม่ถึงว่าสัปดาห์จากวันที่11 12 13อ่ะพวกนี้ก็จะขึ้นมาเล่น
ค่ะ
นะครับ Big Cap จะหยุดนะครับหยุด1 สัปดาห์นะครับ
อืม ค่ะ
แล้ว Big Cap จะมาใหม่ก็ปีใหม่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะปีใหม่ก็ไม่กี่วันเองเพราะหยุดเยอะมากเลยธันวานะคะ
ใช่ฮะ
วันที่ 5วันที่ 10
คือเขาซื้อเสร็จแล้วเขาก็ไปเที่ยวเขาไม่สนใจฮะเขาไม่สนใจแล้วแล้วก็เดี๋ยว
อือฮึ
ตอนมกราเขาค่อยมาทำอีกทีนึงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หายไปแล้วเดี๋ยวกุมภาก็มาอีกทีนึง
ค่ะ
นะครับมีนาเมษาเลิกไปอีกทีนึงทำนองเนี้ยนะครับ นั้นหุ้นก็ขึ้นมาแล้วส่วนคนที่ หุ้นพอไหมครับ
อืมเดี๋ยวนะ
เซ็ตเนี่ยผมไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ผมรู้ว่าขึ้นอีกเยอะนะ
เซตวันนี้สูงสุด1,328 จุดนะคะ
มันผ่านมันไม่มีแนวต้านนะครับคือสรุปเนี่ยก็คือว่า
นะคะไป
หุ้นขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องไปฟังหรอกว่ามันขึ้นเพราะอะไรเพราะเราจะหลงทางเดี๋ยวเราก็ไปกังวล
ค่ะ
fiscal cliff ไปกังวลยุโรปเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ
ค่ะ
เราอย่าไปฟังข่าวเลยดีกว่าหุ้นขึ้นเพราะอะไรนะครับ
ค่ะแล้วฟังอะไร
มันไม่จริงหรอกผมถามว่าวันนี้ถ้าหุ้นมันขึ้นเมื่อวานผมได้ยินมีคนอธิบายนะครับหรือเขียนบอกว่าในหุ้นมันขึ้นเพราะว่าคนคลายความกังวลเรื่อง fiscal cliff ใช่ไหมครับ
อืม
ทำไมกังวลอยู่ประเทศเดียวฮะ
ค่ะ
เพราะเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องทั้งโลกวันนี้หุ้นทั้งโลกไม่มีที่ไหนขึ้นแรงเท่าเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ของเราขึ้นแรงสุดนะฮะ
อืม
ไม่เกี่ยว
อืม
ของเราเป็นหุ้นที่ดีที่สุดในโลกครับปัจจัยพื้นฐานดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่อง fund flow อย่างเดียวให้ดู fund flow ว่าขณะนี้มันไหลเข้ามานะครับ ไหลมาแถวเอเชียเนี่ยนะครับ fund flow จากเอเชียเนี่ยไหลเข้ามานะครับ
ค่ะมีสิ่งหนึ่งที่พี่นิพนธ์พูดถึงก็คือกรณีที่หุ้นขึ้นแรงๆแล้ว volume ไม่ควรจะเกิดขึ้นแรงแต่วันนี้ volume แรงมากคือ 55,000 ล้านบาทนะคะ
ใช่ยิ่งมากยิ่งดีนะครับเพราะว่าเป็นการ
อือฮึ
break new high ที่
อ๋อถ้า break new high นี่ volume ดี
1314คือวันเดียวต้องมากแล้ววันต่อไปไม่ต้องมากแล้วนะ
ค่ะ อ๋อวันนี้ดีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพอวันจันทร์นะครับหรือสัปดาห์หุ้นขึ้น volume 35,000คุณบอกหุ้นขึ้นไม่มี volume อีก
อ๋อค่ะ
คือมันไม่ต้องมีนะครับแต่ในระหว่างที่มันอยู่ที่ผมบอกว่าอยู่ระหว่าง
ค่ะ
1,260 62 นะครับ ถึง 1,314 ห้ามมี volume
อือฮึ
ห้ามเกิน 30,000 จำได้ไหมครับ มันก็ไม่เคยเกินไงพอมันไม่เกินปุ๊บมันวิ่งขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้มันต้องมีนะฮะแล้วมีมากยิ่งมากยิ่งดีนะครับ
ค่ะ
เป็นแรงซื้อครับ
ค่ะ
เป็นการซื้อหุ้นครั้งสุดท้ายของเจ้านะฮะ
ค่ะ
จำครับ ไม่ใช่ขายนะครับ
อืม ค่ะ ด้วยเหตุผลที่พูดถึงก็กลุ่มใหญ่มา
มัน เป็นการทำ new high เขาเรียกก็เป็นการ breakout ทางเทคนิค
ค่ะ
volume ต้องมากวันเดียววันต่อไปไม่ต้องมากแล้ว แต่ไม่มากเนี่ยก็ไม่ถึงว่านะครับ
ค่ะค่ะ
ก็อยู่ในระดับ 40,000 45,000 30,000อะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราไปดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันจบรอบเนี่ยนะครับ มันมีสัญญาณดูตรงนั้นว่า
ค่ะ
volume มันเยอะไหม
ค่ะ
ถ้ามันเยอะสมมติว่า 60,000 ล้านเนี่ยมันก็บอกว่าเมื่อมันปรับฐานเดี๋ยวมันจะทำ new high ใหม่ ถ้ามันขึ้นไปสูงจุดตรงนั้น
อืม
แล้วมันมี volume แค่ 40,000 ล้านยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
แล้วมันลงเนี่ยอย่างเงี้ยมันบอกว่ามันจบแล้ว
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นวิชาทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเทคนิคเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 13กับ20 ธันวา
ค่ะ
ครับก็เฉพาะลูกค้าเรานะฮะ
อืม ค่ะค่ะส่วนท่านที่จะไปร่วมกิจกรรมวันเสาร์ที่ 22 ธันวาต่อเนื่องนะคะก็จะมีอะไรหลากหลายกับพี่นิพนธ์มากขึ้นนะคะ
ใช่ฮะ
ต้องทั้งวันเลยนะพี่
ก็จริงๆแล้ววันนี้
มีคนจะเตรียมน้ำผึ้งผสมมะนาวไปให้
คนส่วนใหญ่ไม่กล้าซื้อหุ้นนะครับเพราะเรื่องอะไรเพราะเรื่องเดี๋ยวไปพูดให้ฟังเนี่ย
เออเออใช่
วันนี้ขอร้องก็ซื้อไปเถอะนะฮะ อย่างเมื่อวานที่ผมขอร้องบอกว่า
อืม อืม
ผมเนี่ย คนที่ short future มาเนี่ยนะครับเมื่อวานผมบอกว่า
ค่ะ ขอลองปิด
ม่อนถามบอกว่า
ค่ะ
ทำยังไงผมว่าให้ปิดแล้ว long ไปเลยจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ปกติผมจะไม่พูดคำนี้นะ
ค่ะ
แต่เมื่อวานผมบอกว่าคุณต้องปิดแล้ว long ไปเลยม่อนถามต่อว่าแล้วคุณจะ long ได้ไหม ม่อนถามว่าต้องให้ย่อไหมผมบอกไม่ต้องต้อง long เลยเมื่อวาน
888ที่แตะไป
ต้องลอง
ใช่
เพราะถ้ามันย่อมาคุณก็จะไม่ long อีกเปิดมาตอนเช้าคุณก็จะไม่
อืม
long อีกคุณก็จะไม่ปิดอีก
ใช่ค่ะเพราะ
นะครับคุณต้อง long เลยที่888ฮะ
เมื่อวานคุยกับพี่นิพนธ์ขอแค่ดอกเดียวคือแค่สัญญาเดียวเขาให้มา200สัญญา
ใช่
ก็เลยเออ
ก็เลยรวยไป
ก็เลยตามกันไป 888
มันรวยไปนะครับหนึ่งสัญญาเนี่ยแต่วันนี้888กับ904เนี่ยนะ
ค่ะ
มันคนละเรื่องเลยนะคนที่
ค่ะ
short ไว้เนี่ยมันอยากเลิกเล่นอะไรทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
มันเยอะมากนะครับไอ้200สัญญานั้นน่ะ
อุ้ย9,000สัญญา
มันเป็นคนไทยด้วยนะ
ซื้อ
เมื่อวานคนไทย short นะ
อ๋อเหรอ short 200สัญญาเหรอคะ
เมื่อวานเนี่ยคนไทย short 700สัญญา
700สัญญา
แล้วคนไทย short สะสมด้วยนะครับ
อืม
แต่ฝรั่งเนี่ยเขา cut loss เขา
stop loss
stop loss นะฮะ แล้วเขาวันนี้เขากลับมา long วันนี้เขาก็ long อีกนะฮะ
อืมอืม
ฝรั่ง stop loss จบเมื่อวานหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ขาดทุนประมาณ15เขา short ประมาณ 5,700 สัญญาขาดทุนสัญญาประมาณ15จุด
จุด โอ้โหเยอะเลย
เมื่อวานเขา stop loss ไป75ล้านนะฮะ
อือฮึ
ทั้งหมดนะฮะเขา stop loss ไปแล้วคราวนี้ก็ถึงเราเนี่ยเขามาวันเดียวเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
15จุดเขาคืนเลย
17จุดเลยนะคะสำหรับทางด้านฟิวเจอร์
ใช่ใช่ใช่ทีเดียวโดนแบบหนักเลยอ่ะผมบอกว่าเล่น future เนี่ย
สัญญาละ17สัญญาละ 17,000 นะคะ
โอ้ใช่แล้วมันวางแค่มันขาดทุน 50% นะ
ค่ะเมื่อ
เพราะมันวางแค่ 30,000 กว่าเอง
เมื่อวานที่ใครเข้า long นี้จะได้กำไรสัญญาละ 17,000 บาท
ก็ถ้าสมมุติว่า200นั้นนะเป็นม่อนเคาะใช่ไหม200 สัญญานะ
ค่ะ ค่ะ
ม่อนก็ไม่ต้องทำอะไรปีหน้าเลยก็ได้
โอ้โห ล้านล้านเลยเหรอคะสัญญาละ 17,000
เอามัน 200สัญญาม่อนลองคิดดูมันต้องเป็น10 ล้านเลยนะ
โอ้โหได้10 ล้านเลยเหรอโอ้โหแม่เจ้า
เอาลองคำนวณดูดิครับสัญญาแล้วเท่าไหร่เราคำนวณดู
เมื่อวานใครซื้อนะเห็นกับตาเลย888 200 สัญญา
ใช่ 888ต้องซัดเลยฮะ
ซื้อเข้าไปแล้วอ่ะ200 สัญญาต่อหน้าต่อตา
คราวนี้มันไม่เป็นไรหรอกเราก็ต้องจำไว้เป็นบทเรียน
ค่ะ
นะครับว่าไอ้หุ้นไอ้ฟิวเจอร์เนี่ยมันเล่นตามแนวโน้มถ้าแนวโน้มมันมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะต้องยอม
ค่ะ
เราต้องยอมนะพอแนวโน้มขึ้นมันมาแล้วมันต้องยอมแต่ตอนที่มัน sideway มันจะทำให้เราสับสน
ค่ะ
นะครับอย่าลืมว่าตอนที่มันลงเราคิดว่ามันลงแต่จริงๆแล้วมัน sideway
ค่ะ
sideway ก็คือเราก็คิดว่ามันจะลง
อืม
แต่พอมันขึ้นมาเราคืออย่างน้อยเราไม่ long เราก็ต้อง stop loss
ค่ะค่ะ
นะครับ
และนาทีเวลานี้เองควรที่จะเตรียมตัวกลยุทธ์ทางด้าน future short หรือว่า long ก่อน
เรา รอแท่งสมมติวันไหนนะครับเซตมันลบ6จุดนะฮะตอนเย็นนะครับเรา
ค่ะ
long มาเราค่อย short close ฮะ เราถือรอสิเราเป็นต่อแล้วนี่
ไม่คือมันหมดแล้วทิ้งหมดแล้วค่ะ
มันคือช็อตใหญ่เนี่ยมันหมดละ
ขายไปหมดแล้ว ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะเล่นช็อตเล็กก็วันจันทร์ถ้าจะเล่นก็ย่อ
ค่ะ
long ถูกไหมฮะ
ยังเอาอีกเหรอคะ
ย่อได้กับวันมันก็จะ 2-3 จุด
อ๋อค่ะ
2-3 จุดก็ย่อ long ไปแต่ครีมเนี่ยมันหมดไปตั้งแต่วันนี้ละ
คือช็อตเด็ดหมดละช็อตใหญ่หมดละ
หมดละก็เหลือแต่ short มันอาจจะขึ้นไป920 930แต่มันไม่รู้กี่วันเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะทั้งเดือนนี้เลย
แต่ในกรณี short ล่ะคะขาลง
คราวนี้ short เราต้องรอให้มันเกิดสัญญาณกลับตัวก่อนซึ่งผมคิดว่านะครับในเดือนนี้ไม่มีสัญญาณ
คือ ค่ะค่ะ
short เพราะว่ามันจะปิดสิ้นเดือนใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็
ซีรีส์
มันน่าจะปิดที่ SET ทำ new high อ่ะ ซึ่งคุณไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะ
1,350 1,350
1,350 1,366อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
จะเอาทฤษฎีไหนวัดราคา
ค่ะ
1,350เนี่ยเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งก็พูดไปนะฮะแต่ถ้าตัวเลขตรงๆก็1366นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
1366เป็นตัวเลขทาง price chart
อือฮึ
แต่จะมีตัวเลขทาง Fibonacci นะ
ค่ะ Fibo พี่วัด
มันมีตัวเลข
Fibo ให้หน่อยสิเป็นยังไง
ใช่ใช่ยังไม่ต้องวัดฮะ
อือฮึ
ยังไม่ต้องวัดนะครับเอาทำ price chart
ยังใช่ เอา price chart
1366 ก่อนแล้วเดี๋ยวใกล้136แล้วผมจะบอกว่ามันใช่ไหมแต่ 1350นะย่อแน่นอน
13 ค่ะค่ะ 1350ย่อแน่นอน
ชนต้องย่อนะย่อ10 จุดย่ออะไรเงี้ย
โอ้ใช่ใช่ชนใหญ่เลย
นะครับค่อยๆตามไปนะฮะ
อือหือสุดยอดเลยนะ future โอ้โหหูดับตับไหม
ฟิวเจอร์เนี่ยหลักก็คือว่า short ใหญ่ต้องได้
ค่ะค่ะ
เสีย short เล็กไม่เป็นไรแต่ short เมื่อวานเนี่ย short ใหญ่
เมื่อวานแรกกับพี่นิพนธ์นะอยู่ในรายการเลยจำได้
นะฮะ
อือหือ
ก็ต้องทำนะฮะจริงๆมันมาตั้งแต่ตอนที่มัน
ค่ะ
break trend line ที่ผมบอกแล้วไอ้873อะนะฮะ
ค่ะ
ตรงนั้นมันก็ต้องลองมาแล้วแต่อย่างว่าเลยนะครับ คนมันทำท่าจะลงอะนะครับแล้วก็มันก็เขาชอบพูดเนี่ยหุ้นมันมีปัจจัยลบผมฟังในขณะที่บางรายการที่นักวิเคราะห์เนี่ยเรานะครับ
ค่ะพี่ ค่ะ
เป็นนักเทคนิคมา10 กว่าปีฮะยังบอกว่ายังไงก็ไม่ผ่าน1314นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขมันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องผ่านมันบอกว่าไม่ผ่านไม่ได้
ค่ะ
ไม่ผ่านจะลงแรง
ก็แลกกันไงคือถ้าไม่ผ่านก็ลงแต่ถ้าผ่านมันขึ้นไง
ใช่แต่พอมันปิดเมื่อวานเนี่ยนะครับคือในทางเทคนิคมันจบหมดแล้วไง
ค่ะ
แต่บอกถ้ามันปิด
อืม
1306.7 เนี่ยมันไปขาขึ้นแล้วยังไงมันก็เบรกฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันจะเบรกวันนี้หรือจะเบรกวันจันทร์อะไรก็ได้นะแต่มันเบรกแล้วอันนี้เราก็ต้องจำไว้เป็นบทเรียนทางเทคนิค
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับพอดีวันนี้มันเป็นวันที่หลายๆอย่างนะครับที่มาพร้อมๆกันนะฮะ
ค่ะ พี่นิพนธ์วันเสาร์ที่ 22 มีแฟนๆรายการจากทั่วทิศเลยนะคะจองมีทั้งกลุ่มทั้งกลุ่มเจอพี่นะคะ
ตอนนี้มันแบบว่าถูกตลอดนะก็จะขอเก็บตังค์แล้ว
<laughs> โอ้โหใช่ใช่
ใช่ไหม
มาเดี๋ยวมาเก็บตังค์กินกันดีกว่า
ไม่หรอกฟรีฟรีนะฮะคือขอให้คนที่แบบมีความทุกข์มากๆก่อนนะฮะ
เออ ค่ะ ได้ได้
ส่วนคนที่ยังพอไปได้พอยังถูถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับก็มาหาที่บริษัทก็ได้
อันนี้ของเข้าเจ้าเข้าพี่นิพนธ์ค่ะเจ้าเข้า
ใช่แต่ใครมาจากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ ผมเรียนนะครับว่าไอการวิเคราะห์หรือการแนะนำการลงทุนของผมเนี่ยตามทฤษฎีการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีหมอดูนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีการจับยามสามตาใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคกับทางปัจจัยพื้นฐานนะครับล้วนๆแต่ขณะนี้ที่ผมใช้วิเคราะห์ก็คือใช้วิชา
ค่ะ ค่ะ
Fund
ค่ะ
Flow Theory ล้วนๆเลยที่วิเคราะห์ขณะเนี้ยที่ว่าหุ้นจะไปไหนตั้งแต่2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
Fund Flow Theory อย่างเดียว Fund Flow Theory ไม่ใช่ดูออเดอร์ฝรั่งนะครับคนละเรื่องซึ่ง
ค่ะ
Fund Flow Theory ก็จะสอนวันที่26มกราคมที่ TOT
ค่ะ
ใครมีวิชานี้อยู่ในมือเนี่ยปีที่แล้วเราก็จัดมกรานะครับแล้วเราก็ฟันธงว่าปีนี้คือปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเมืองไทยจะขึ้นดีที่สุดในโลกนะฮะ
อืม
ผิดไปนิดนึงขึ้นดีเป็นอันดับ2ของโลกนะ
ค่ะ
ครับก็คือวิชา Fund Flow Theory นะครับซึ่งจะสอน26มกรานะครับอันนี้ฟรีนะครับเปิด
อืม
open
แล้ว22ธันวาล่ะไปกับม่อนน่ะ
22 ธันวาก็จะเอาวิชาไหนเนี่ย
ค่ะ
เก็บวิชาก็ได้
เนาะไม่ต้องเอายากพี่เอาแบบง่ายๆหน่อยเนี่ย
ก็จริงๆผมสอนแล้วไม่ง่ายหมดอยู่แล้ว เราไม่ให้สอนแบบว่า
<laughs>
คือเราไม่สอนอย่างเดียวว่า สอนวิธีหาราคาหุ้นเนี่ยเราไม่สอน
ค่ะค่ะ
นะครับเราสอนให้ดูสัญญาณกลับตัว
อืมอืม
เราสอนให้ดูเซนติเมนต์ตลาดเราสอนให้ดูเจ้าอะว่าเจ้ามันทำอะไร
ใคร โอเคใครมีพอร์ตอันไหนก็ไปถามพี่นิพนธ์แกรู้หมดทุกเจ้า
รู้หมดฮะ
เอาพอร์ตไปเลย
ถูกหุ้นตัวเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเซียนอย่างเงี้ยบางกอกแลนด์เนี่ยมันไม่เล่นหรอก
อ่ะ อืม <laughs>
เชื่อเถอะตอนนี้มันไม่เล่นบางกอกแลนด์ BTS ไม่เล่นพวกนี้เซียน
พวกเซียนเขาเล่นปล่อยให้เขาเล่นไปเซียนเซียนเล่น
มันจะมีสองพวกนะครับเจ้าไม่มีตังค์นะฮะกับเจ้ามีตังค์นะครับบางกอกแลนด์
ค่ะ อืม
BTS เนี่ยเขาไม่ได้กระจอกนะครับ
ค่ะ
เขามีตังค์นะครับแต่เขาเซียนฮะ
ค่ะ
ถ้าเซียนเขาจะไม่เล่นหุ้นเขาสวน Big Cap
อย่าไปปะทะเซียนนะพี่น้อง
เขาจะไม่เล่นฮะ
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขึ้นมาคุณขายก่อนเขาไม่เล่นคุณเชื่อผมนะฮะแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
Big Cap ปรับฐานแล้วเขาจะเล่นฮะพวกนี้เขาเซียนตัวจริง
ได้ ค่ะเอาพี่คะตอนนี้ตลาดเกือบปิดแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะขอกรอบของตัวฟิวเจอร์ให้กับแฟนๆนิดหนึ่งสัปดาห์หน้าตามกันค่ะ
ก็ที่ผ่านขึ้นมานะครับ 897.6 นะครับก็ตรงนั้นเป็นแนวรับนะฮะ
ค่ะ 897.6 เป็นแนวรับนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนข้างบนแนวต้านก็ แนวต้านไม่มี
เอาอีกแล้ว ไอพี่
ไม่มีก็ RSI ก็ยังเพิ่งดิ่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
moving เพิ่งตัดวันแรก
อ๋อค่ะ
MACD เพิ่งตัดวันแรก แล้วมันจะเอาแนวต้านอะไรอ่ะ
ดันขึ้นไปหมด
trend line ก็ไม่มีเพราะมันทำ new all time high 14 15 ปี
กระโดดไปหมดเลยเหรอคะพี่เส้นที่พี่ว่าเนี่ยกระโดดขึ้นหมดเลยเหรอ
ก็มันตัดหมดแล้วนะฮะมันมาตั้ง2-3
เหรอ
วันแล้วนะฮะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ
อ๋อ
MACD ที่ครบหมดนะฮะทั้ง Oscillator ทั้ง
ครบหมด
MACD นะฮะ
ไม่รู้อะไรแล้วเนี่ยเยอะ
ก็วันนี้มาหมดนะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่ยังมีสัญญาณลบอยู่
อืม
0.85 นะฮะแต่วันนี้เป็น
ค่ะ
buy หมดแล้วทั้ง 3 ตัวนะฮะ
อืมค่ะเป็นบายหมดเลยนะ
เป็น buy ส่วน RSI ก็ขึ้นไป 70 ก็เป็น overbought ดีนะฮะ
ค่ะค่ะ
overbought ถ้าลากต่อสัปดาห์หน้าก็ overbought ไม่ divergence นะครับก็จะมีการปรับฐานอีกสัปดาห์หนึ่งที่บอกพอดีนะฮะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ทำนองนั้นนะครับ
อืมได้ค่ะพี่ได้หมดเลยนะ
วันนี้ volume มากไม่ต้องกลัว ส่วนทองคำ
ค่ะ
ตัวนี้กลายเป็นว่า future เมื่อ TFEX เล่นได้ทองคำเนี่ยนะฮะคือมันโกงอ่ะผมพูดตรงๆนะฝรั่งมันโกงเพราะค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันลงมาที่ทองคำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ที่ 1754 แล้วนะครับ แต่ทองคำเนี่ยถ้ายืน 1730 นะครับ เป็น long นะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ฝรั่งมัน short หนักอยู่
ค่ะ
มัน short เนี่ยมัน short อยู่2วันเนี่ยมัน short หนักอยู่ แล้วมันควบคุมราคานะฮะเพราะนั้นเราระวังทองคำนิดนึง
อืม ค่ะ
คือเขาไม่ได้แฟร์กับเรานะฮะ
อืมแล้วจะทำไงล่ะคะ
เขาทำราคาได้เราก็ long น้อยๆดิ
อือฮึ
เราก็ long น้อยนะฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้มันเป็นจุดที่ของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันลงมาที่ต่ำนะฮะที่ต่ำไม่ถึงว่าทองคำอยู่ที่ 1754 นะฮะแล้วทองคำวันนี้อยู่ที่
ค่ะค่ะ
1730 มันต่ำไป20เหรียญ24 เหรียญนะฮะ
กลยุทธ์คืออะไรคะ
อะไรนะครับ
กลยุทธ์คืออะไรคะตัว
ก่อนลึกก็คือย่อ long
ย่อลองเหมือนเดิม
ยังเป็น long อยู่นะฮะ
ย่อลอง
ย่อ long ก็เล่นสั้นเล่นสั้นกับมัน
อืม
นะครับ แล้วผ่าน 1754 ค่อย long เต็ม
ค่ะ
max นะฮะ
อืม อ่ะฉลองชัยสัปดาห์หน้าต่อนะคะ
จะลองใจวันนี้แล้ว <laughs> สัปดาห์หน้าก็อย่าไปคิดว่ามันจะขึ้นแรงนะครับ
<laughs> เอา ไปฉลองฉลอง
เพราะว่า หุ้นจะขึ้นไม่มีเหตุผลสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียว สัปดาห์หน้าจะขึ้นแบบมีเหตุผลแล้วนะครับ
สัปดาห์เดียว ค่ะมีเหตุผลละ
ค่อยๆขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ประสบความสำเร็จสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ